คือเมื่อเช้าเราพูดถึงเรื่องเมื่อเช้าก่อนดีกว่า เรื่องเมื่อเช้าซึ่งผมเชื่อผมคิดไว้แล้วว่าชาลีอ่ะอันนี้ผมคิดจริงๆนะว่าชาลีต้องมาไลฟ์เมื่อเช้าผมคิดไว้เลยว่าเขาจะต้องมาไลฟ์เมื่อเช้าคุณจีจีขอบคุณค่ะสำหรับกุหลาบอุ้ยขอบคุณค่ะ วันนี้เตรียมตัวไปล้างจานแล้วนะจ๊ะเตรียมตัวไปล้างจานใครอยากจะชี้นิ้วสั่งไปล้างอะไรไปทำงานบ้านอะไรไปทำหมดนะจ๊ะคุณพ่อบ้านคืออย่างนี้ครับผมรู้แล้วว่าชาลีเขาจะต้องมาไลฟ์เพราะว่าเมื่อวานเขา ร้องไห้ใช่ไหมเขาร้องไห้แล้วก็มาระบายเรื่องบางเรื่องเกี่ยวกับความในใจที่เขาอึดอัดอะไรเงี้ย และบางอย่างคำพูดของเขาที่ออกมาบางคนอาจจะนำสารหรืออาจจะนำบางคำพูดที่เขาตีความหมายเนี่ยเอาไปแปลงในความหมายผิดไปอะไรเงี้ยใช่ผมก็เลยแบบเอ๊ะ มันก็มีจริงๆนะมันก็มีจริงๆนะ ที่เขาบอกว่าชาลีเป็นนักแสดงหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่จริง เหมือนแบบทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะแสดงนะมันเป็นการ แสดงละคร มันไม่ใช่เกิดจากมาจากเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงทุกคนก็แปลสารแปลความหมายผิดนะฮะแต่ส่วนใหญ่เพื่อนๆชาวด้อมที่เป็นแฟนของชาลีจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะ เข้าใจแล้วก็ในคำพูดเพราะสไตล์ของชาลีเวลาเขาพูดแบบเนี้ยเวลาที่เขาจริงจังแบบเนี้ยหรือเวลาที่เขาพูดทีเล่นทีจริงหรือหยอกล้อสนุกสนานนะครับเขาจะมีมุมมองที่เรื่องจริงแล้วก็เรื่องตลกขบขันทุกคนเชื่อไหมคอกระเช้าก็มาใช่ <laughs> มีคนบอกว่าสวย บอกว่าสวยหรืออะไรหรือว่าเตรียมให้ไปทำงานบ้านหรือเปล่า นะครับคือเมื่อเช้าเขาก็มาไลฟ์จริงๆคุณอันเรียวขอบคุณค่ะ เขาก็มาไลฟ์จริงๆพอมาไลฟ์จริงๆเขาก็เลยพูดถึงเรื่องของเมื่อวาน ทุกคนคงจะได้ยินกันพร้อมกันร่วมๆเกือบ 30,000 40,000 คนใช่ไหมที่เข้ามาในไลฟ์ของชาลีเมื่อเช้านะฮะ ใช่เดี๋ยวผมกลับมาอ่าน ข้อความนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนพอเขามาไลฟ์เขาก็เลยอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับการPK ว่า PK มันเป็นยังไงบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าPK มันคืออะไรอย่างที่ชาลีก็บอกว่า PK มันคือการแข่งขันมันคือการต่อสู้นะครับต่อสู้เพื่อแย่งชิงอันดับกัน1 2 3หรืออันดับที่พันอันดับที่อะไรก็ตามแต่นะครับและเขาบอกว่าที่เขาบอกว่าการแสดงเขาแบ่งเป็น2ส่วนคือ actor กับ acting actor ก็คือนักแสดงใช่ไหมครับ actor คือนักแสดงแล้วก็ acting คือการแสดงถูกไหมบางคนผมเชื่อเลยไอ้สิ่งที่ชาลีพูดเมื่อเช้าทุกคนต้องนำเรื่องที่ชาลีพูดไปตีความหมายแบบผิดๆและมีดราม่าอีกแน่เชื่อไหมฮะ ผมเชื่ออย่างนั้นแต่ว่าผมก็จะมาพูดใน มุมของกะละมังที่แสดงออกถึงว่าเอ้ยสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ใช่นะผมก็ต้องมาดักไว้ก่อนถูกไหมผมก็ต้องมาดักไว้ก่อนเฮ้ยหลายคนก็เริ่มคิดแล้วว่าไอ้สิ่งที่ชาลีพูด actor นักแสดง acting คือการแสดงนั่นหมายถึงว่าเขากำลังผูกเรื่องนี้เข้ากับเรื่องของการ PK การ PK คือการต่อสู้การแข่งขันแม้กระทั่งเป็นการแสดงแสดงหนึ่งการ entertainer เรื่องหนึ่งถูกไหมฮะนั่นคือเวลาที่เขามาแข่งขันนั่นหมายถึงว่าเขารับบทรับหน้าที่นะเข้ามาสู่เกมเรียบร้อยพอเข้ามาสู่เกมเรียบร้อยเขาจะต้องทำทุกวิถีทางในการที่จะเรียก ความสนใจจากบรรดาแฟนคลับหรือบรรดา FC ต่างๆที่เข้ามานะฮะเพื่อให้ตนเองเนี่ยเป็นจุดน่าสนใจไม่ว่าจะเป็น character แบบไหนก็ตามจินก็อีกแบบหนึ่งกามินก็แบบน่ารักจินก็แบบสาย hardcore ซังมินก็เป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนแบบที่กระมังใส่ตอนนี้อาจจะแบบมีแบบน่ารักน่ารักทั้งร่างผู้หญิงแล้วก็ร่างผู้ชายแบบนี้ในเรื่องของ entertainer แต่ละคนก็มีความแตกต่างกันนะฮะยาดมก็อีกแบบหนึ่งหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆที่เป็นคนไทยอย่างฮาน่าก็เหมือนคนไทยละกันคุณแพรอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคนก็มีความน่ารักเหมือนกันหมดและมีการแสดงทุกๆคนนะฮะไอ้คำว่าแสดงตรงนี้ไม่ใช่ว่าไอ้สิ่งที่เขาแสดงเนี่ยเอ้ยมันปลอมหรือเปล่ามันปลอมหรือเปล่าทุกคนมันปลอมไหมปลอมไหมเริ่มมีกระแสว่าเอ้ยอันนี้ปลอมปลอมปลอมผมเชื่ออย่างนั้นทุกคนคิดแต่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้การแสดงที่เขาว่ามันคือหน้าที่บทบาทที่เขาไปทำณตรงนั้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความจริงใจที่เขามีต่อทุกคนน่ะนั่นน่ะมันไม่ใช่การแสดงมันคือเรื่องจริงที่เราสัมผัสมาร่วม2 เดือนทุกคนก็คงจะสัมผัสได้แล้วว่าแววตาการกระทำหรือแม้กระทั่งเขาเดินทางมาที่บ้านเรานะฮะถ้าเกิดทุกคนเห็นว่ามันเป็นการแสดงเนี่ยมันก็คงจะโอ้แสดงเนียนขนาดนั้นเพราะว่าเขาไม่ใช่นักแสดงไม่ใช่อะไรนู่นนี่นั่นระดับชาลีหรือระดับคนอื่นที่เป็นทีมงานทำไมเขาจะมองไม่ออกถูกไหมคะถ้าถูกปรบมือ ผมพูดดักไว้ก่อนเพราะว่าทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยผมเชื่อว่ามีหลายคนที่เอาไปพูดแล้วผมเห็นแล้วด้วยว่าเอ๊ะเนี่ยสิ่งที่ชาลีพูดจะตีความหมายผิดแน่นอนถูกไหมฮะนั่นแหละครับที่ชาลีเขามาย้ำเตือนมาบอกว่าไอ้การ PK ที่เขาไม่เข้าน่ะที่เขาไม่เข้าไปในช่วงระหว่างนั้นคืออยากจะให้น้องเขาน่ะได้แข่งขันกันได้ต่อสู้กันได้ห้ามหันกันในช่วงที่เขากำลังพีคในช่วงที่เขากำลังเปรี้ยงปร้างดังเหมือนพลุแตกอะไรเงี้ยในช่วงนี้เขาต้องแบบว่า ตักตวงทำงานนะครับเพื่อไม่รู้ว่ากระแสแบบนี้มันจะอยู่นานแค่ไหนถูกไหมฮะอันนี้คือพูดตามความจริงตามหลักแห่งความเป็นจริงขอบคุณ 700-800 คนที่เข้ามานะคะใครที่ผ่านเข้ามานะครับหรือหลงเข้ามาอะไรก็ตามแต่หรือว่าอยากจะฟังในเรื่องของเราเมาท์มอยนะฮะขอบคุณมากๆเลยสวัสดีทุกคนนะจ๊ะฝากก็จอเข้าใจด้วยนะจ๊ะ ก็คือไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ เขาทำหน้าที่ของเขาเพื่อทุกคนและชาลีเขาก็บอกงั้นแหละว่าเขาไม่อยากจะเข้าไปในช่วงระหว่าง PK ไม่อยากให้ทุกคนคิดมากอยากให้ทุกคนมองถึงความเป็นจริงและก็มีความสุขในช่วงที่กามินมาไลฟ์สดนะครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆเขาไม่ต้องมีดาบงนามาไม่ต้องคาดหวังหรืออะไรก็ตามเสพสุขในเรื่องความน่ารักต่อไปนะทุกคนสวัสดีครับโอ้โหคุณไมค์ขอบคุณมากเลยพูดเองเชียร์เอง อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ชาลีชอบหยอกบอกย้ำเสมอว่าไม่ว่าชาลีจะพาไปถล่มที่ห้องไหนก็ตามแต่สิ่งที่ชาลีบอกสำคัญที่สุดคือการบูลลี่ของ ชาติอื่นนะ